วางโชว์แอปเปิลลูกเนี้ย ทุกคนเห็นแอปเปิลลูกเนี้ยสวยไหม อ่า คอมเมนต์มันน่าจะยังไม่มาค่ะ
อืม
อืม สวยไหม มันยังน่าจะยังไม่มามั้งคอมเมนต์อะ ไม่ขายขำนะคะ อันนี้ไม่ขายขำ อันเนี้ยสามารถนำไปใช้เป็นคติสอนใจ ทุกคนเห็นมุมเนี้ย แอปเปิลลูกเนี้ยสวยไหม ถ้าสวย ทุกคนดูดีๆ ดูอีกด้านของแอปเปิลลูกนี้ อืม อ้าว เมื่อกี้ทุกคนเห็นแอปเปิลลูกเนี้ยสวย สวยนะ สวยมาก สวยค่ะ แล้วทุกคนเห็นแอปเปิลลูกเนี้ยสวยไหมคะ
ถ้ามีคนกินแล้วอ่ะยังจะกินต่อไหมเนี่ย
อ่ะ ไม่ไม่ถามว่าเอออย่างเงี้ย ทุกคนเห็นไหมไม่ได้หิวค่ะ
เออ มันดูมันไม่
ทุกคนไม่หิวค่ะ <laughs> ถามว่าถ้าทุกคนเห็นมุมเนี้ย แอปเปิลลูกเนี้ยสวยไหม อ่ะ
มีพร้อมอ่ะ
อ่ะ พี่มิ้นก็อยากจะบอกนะคะ สำหรับใครที่เคยเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ของพี่มิ้นแล้วอ่ะ ก็โอเค แต่วันเนี้ยพี่มิ้นอ่ะจะมาพูดให้ฟัง เอาพี่กวาง พี่กวางเอาด้านนี้นะ ฟัง ฟังที่พี่มิ้นกำลังอ่านให้นะคะ คนถือสวย อันนี้สวยอยู่แล้วค่ะ เขาบอกว่าทุกคนย่อมมีมุมมองที่ไม่โอเคทั้งนั้นแหละ อย่าไปคิดว่าใครจะเลิศเลอ perfect ไปซะทุกเรื่อง เราทุกคนต่างหา เฮ้ย เราทุกคนต่างหันด้านที่สวยงามออกมาเสมอ ใช่ไหม เราทุกคนต่างหันด้านที่สวยงามออกมาเสมอ ตัวเราก็เช่นกัน เรายังหันด้านดีๆของเราออกมาเลย ด้านแย่ๆ เนี่ย ด้านแย่ๆ ด้านแย่ๆ ยังไม่มี ยังไม่ ยังไม่เห็นให้ใครดู เป็นธรรมดาอยู่แล้ว อย่าไปอิจฉาใคร อย่าไปอยากเป็นเหมือนใคร เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเป็น มันปลอมหรือเปล่า เอาตัวเราอยู่กับตัวเรา มีความสุขในแบบเรานั่นแหละดีที่สุดแล้ว อืม นิทานเรื่องนี้ ไม่ใช่นิทานเรื่องนี้สิคะ บทกลอนเรื่องนี้ก็จะสอนให้รู้ว่า คนเราทุกคนน่ะนะคะ ไม่มีใครหรอกนะคะ เอาด้านที่แย่ๆของตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็น ทุกคนก็จะเก็บด้านที่ไม่ดีของตัวเอง ไว้ในมุมของตัวเองเท่านั้น ดังนั้นเราอย่าเอาตัวของเราเองเนี่ยค่ะ ไปเปรียบเทียบกับใคร หรือไปมองว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนพี่ เหมือนป้าใส่เสื้อแดงเมื่อกี้ค่ะ อย่า ป้าอย่าเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับเรา ว่าสิ่งที่เราสองคนกำลังทำอยู่เนี้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี จริงๆแล้วตัวป้าเองอะ นิสัยจริงๆของป้าเองอะ จริงหรือปลอม เราสองคนก็ยังไม่รู้เลย อืม เนี่ยแหละค่ะ การใช้ชีวิตของเราแต่ละวัน เราอย่าไปอิจฉาใคร จงเป็นตัวของตัวเราเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว อืมวันวันนี้เห็นคนเนี้ยกินข้าวกิน เอ็ม เค โอ้ยพี่มิ้นกินอาหารหรูกินอาหารเนี้ยใครจะไปรู้ล่ะคะว่าอาหารชิ้นเนี้ยแฟนคลับพี่มิ้นซื้อให้พี่มิ้นกับพี่กวางไม่ได้เอาเงินมาซื้อเองนะอืมเนี่ยแหละค่ะอย่าไปอิจฉาอย่างสมมติครูออนมีซีวิกอย่างเงี้ยอย่างที่พี่มิ้นอิจฉาอย่างเงี้ยพี่มิ้นก็หวังว่าวันหนึ่งครูออนจะโอนให้พี่มิ้น
ไอ้บ้า